ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดี ค่ะ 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 สวัสดีค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกผักคะน้าไว้อยู่ไว้กินนะจ้าเฮ็ดแปลงผักเสร็จแล้วค่ะ ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะจ้า ขั้นตอนแรกก็คือ ตีแปลงนะจ้าตีแปลงผสมดินใส่ปุ๋ยคอก คือจังเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นะจ้านี่เราก็สิไปเอาต้นกล้าของคะน้ามาปักชำนะจ้า อันดับแรกเราก็เอาเมล็ด ซองละ10 บาทค่ะเมื่อวานโปรยๆลงไปเพราะว่าตอนแรกก็คือปลูกพริก ไว้เนาะจ้าปลูกพริกก็เลยว่าพื้นที่มันว่างอยู่ก็เลยเอา เมล็ดของผักคะน้าค่ะมาโรยๆค่ะ ก็เลย เกิดเพียบเลยค่ะ อันนี้เราก็สิเอาไปค่ะ ย้ายออก นะคะเพื่อที่จะได้เก็บกิน หลายๆนะจ้า ค่ะก่อนอื่นที่เราจะถอนต้นกล้าของคะน้าไป ขยายแปลงปลูกนะคะเราก็จะรดน้ำก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ถอนง่ายๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาก็ จะหักนะคะมันก็จะทำให้ ต้นคะน้าของเราติดยากนะคะ เรารดให้ชุ่มฉ่ำไปเลยเราก็จะถอนออกมาง่ายๆค่ะ เราก็จะได้ทั้งรากทั้งดิน มาด้วยแบบสมบูรณ์นะคะได้ครบเลยค่ะ เราก็ คะน้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อวบๆนะคะ ยอดอวบมากเลย ต้องถนอมหน่อยค่ะ ถ้ารากเขาหักลำต้นเขาเฉา ช้ำมันก็จะติดยากนะคะ ค่ะ พอเราได้ต้นคะน้ามาแล้วนะคะ ต้นกล้าของคะน้าเราก็จะมาปักชำลงในแปลงปลูกของเราเลยค่ะ เราก็เอานิ้วนี่แหละค่ะ แหย่ลงไปเลย ทำแบบง่ายๆนะคะ ลึกๆเลยค่ะ แล้วก็ บีบกดให้แน่นเลยนะคะ เราก็ทำแบบง่ายๆ ปลูกผักไว้กินเองค่ะ ผักสวนครัวของเรา นะคะ แล้วก็ทำแปลงแบบง่ายๆด้วย แล้วก็ปลูกแบบ ง่ายๆค่ะ แล้วก็จะ ปักชำไปเรื่อยๆนะคะ การที่เราปลูกผักกินเองนี้มันสบายใจมากค่ะ มันปลอดสารด้วย เราก็ ดูแลบำรุงแบบ ไม่มีสารเคมีมาประปน เราก็ได้เก็บกินแบบสบาย แล้วก็มันกรอบอร่อยด้วยค่ะ เก็บกินได้นานด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ ชวนเพื่อนๆมาปลูกคะน้าไว้กินเองนะคะ หลังจากที่เราปักชำเสร็จแล้วเราก็เอาแกบโปะหน้าเลยนะคะ โปะหน้าเพื่อที่จะ ให้หน้าดินของเรานี้เวลาเรารดน้ำมันก็จะให้มีความชุ่มนะคะ ไม่มีดินจะหน้าดินจะไม่แห้งต้นคะน้าเราก็จะมีความชุ่มฉ่ำ จะได้ไม่ต้องเหี่ยวเฉานะคะ ค่ะ แล้วก็รดน้ำตามเลยนะคะ แล้วเราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ คะน้านี่ชอบน้ำ ชอบความชุ่มฉ่ำชุ่มแฉะนะคะ แล้วก็จะกรอบมากค่ะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ กล้องหลุดเลยค่ะ กล้องชำรุดค่ะ ว่าจะ ถ่ายตรงนี้ดีๆหน่อยที่เอามาปักชำไว้ก่อนล่วงหน้านี้นะคะ วันนี้ก็จะมาบำรุงพรวนดินนะคะ ที่เราในขั้นตอนแรกที่เราเอาคะน้ามาปักชำแล้วก็เขาก็ติดต้นสวยแล้วค่ะ ถึงเวลาดูแลบำรุงแล้วนะคะ ก็ที่จริงแล้วก็บำรุงก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็พอดีหยุดนะคะ หยุดงานค่ะวันนี้ค่ะ ก็เลยมาปลูกคะน้าด้วย แล้วก็มาบำรุงนะคะ เราก็ พรวนดินนะคะ พรวนดินเก็บหญ้าที่เขามีอยู่นะคะ เราพรวนดินไปรอบๆโคนต้นของ เขาเพื่อที่เวลาเราใส่ ปุ๋ยลงไปแล้ว หรือรดน้ำปุ๋ยหมักของเราต่างๆลงไปแล้วมันก็จะซึมซับเข้าไปในแก่นรากลึกๆนะคะ ก็จะทำในรูปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเสียมเล็กๆน่ะหาไม่เจอค่ะ ที่จริงเราใช้ไม้แหลมๆก็ได้หรือ อะไรก็ได้ที่เป็นแหลมๆแล้วก็พรวนดินลงไปนะคะ หลังจากเราพรวนดินเสร็จแล้ว เก็บหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาเอา ปุ๋ยของเราค่ะ อันนี้ก็คือ เป็น มูลขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวนะคะ ผสมกัน เพราะว่าขี้ไก่ถ้าเราใส่แต่ขี้ไก่น่ะ มันมีแกลบปนมาอยู่แล้ว มันจะทำให้ดินมันหลวมเกินไปค่ะ มันงามไวแต่ว่ามันก็หายไวนะคะ ทีนี้เราก็ผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ก็จะทำให้ดินของเรานี่มีความชุ่มในดินแล้วก็จะปรับปรุงดินได้ดีด้วย แล้วจะทำให้หน้าดินของเรามีความเกิดความร่วนซุยนะคะ ผักก็จะงามทนงามนานค่ะ แล้วเราก็เอา2ตัวนี้มาผสมกันนะคะ มันก็จะได้มีประสิทธิภาพที่ ดียิ่งขึ้นนะคะ ปรับปรุงดินไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตไวนะคะ นี่เราก็ใส่ตามรอบโคนต้นไปนะคะ เราไม่หว่านลง ให้มันตกค้างใบนะคะ เราจะใส่รอบๆนะคะ ใส่ไปรอบๆเลย แล้วเราก็จะได้คะน้าสวยๆอวบๆนะคะ เดี๋ยวมาติดตามคะน้าของช่องอาอิ๋ง YouTube นะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะคะ ว่าจะต้นสวยต้นใหญ่ต้นงามขนาดไหน โดยที่เรา ไม่ได้ใช้สารเคมี โดยที่เราใช้แค่ปุ๋ยคอก แล้วก็จะมีน้ำหมักมาลดนะคะ น้ำหมักเดี๋ยวค่อยมาติดตามว่า มีรสอะไรบ้างนะคะ เป็นน้ำหมักของเราเองค่ะ ที่เราทำเอง แล้วเราก็รดน้ำตามเลยนะคะ หลังจากใส่ ปุ๋ย อินทรีย์ของเราแล้วนะคะ ขอแนะนำให้รดเช้าเย็นนะคะ รดผักคะน้านี้ รดเช้าเย็นเลยนะคะ เพราะว่าเรารด ครั้งเดียวนี้จะงามช้านะคะ ปลูกผักอะไรก็ได้ให้รดเช้าเย็นไปเลยนะคะ ผักเราก็จะได้กินน้ำแบบอิ่มตัวเลยนะคะ ผักเราก็จะกรอบแล้วก็เจริญเติบโตไวนะคะ ค่ะ มาติดตามช่องอาอิ๋ง YouTube กันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปจ้า ผักสวยๆในผักสวนครัวสวนหลังบ้านนะคะ ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขโชคดีมีชัยตลอดไปนะคะ เฮงๆรวยๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ